สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลุกเสือในใจ ในเงามืดแห่งราตรี ณ ดินแดนที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและสายหมอก มีเรื่องราวตำนานบทหนึ่งที่ถูกกระซิบขานจากรุ่นสู่รุ่น มันคือเรื่องเล่าของปีศาจร้ายที่ถือกำเนิดจากความเกลียดชัง แต่คือเรื่องราวของพันธะที่มองไม่เห็น พันธะระหว่างมนุษย์และวิญญาณผู้ซื่อสัตย์แต่หิวโหย เรื่องเล่าของผีเลี้ยงที่มอบทั้งพรสวรรค์และความพินาศในคราวเดียวกัน ช่องปลุกเสือในใจในวันนี้ จะขอพาท่านเดินทางสู่ใจกลางแห่งศรัทธาและความกลัวของดินแดนล้านนา เพื่อค้นหาคำตอบของวิญญาณที่ซ่อนเงาตนนั้น ผีกะ ค่ำคืนในดินแดนล้านนาโบราณนั้น แตกต่างจากค่ำคืนที่เราท่านรู้จัก ในยุคสมัยที่แสงไฟฟ้ายังเดินทางมาไม่ถึง ความมืดยามราตรีคืออาณาจักรแห่งจินตนาการและความยำเกรง เสียงลมที่พัดผ่านยอดดอย เสียงจักจั่นเรไรที่กรีดร้อง และเงาตะคุ่มของแมกไม้ที่เต้นระบำในแสงจันทร์ ล้วนเป็นดั่งม่านที่ซ่อนเร้นชีวิตอีกมิติหนึ่งเอาไว้ มิติแห่งภูตผีและวิญญาณที่ผูกพันกับผืนดินและสายเลือดของผู้คนอย่างมิอาจแยกจาก ก่อนที่แสงธรรมแห่งพระพุทธองค์จะสาดส่องมาถึงดินแดนแห่งนี้อย่างเต็มที่ วิถีชีวิตของผู้คนผูกพันอยู่กับความเชื่อดั้งเดิม ความเชื่อในอำนาจของธรรมชาติ ในวิญญาณของบรรพบุรุษ และในผีที่สถิตอยู่ทุกหนแห่ง ทั้งผีปู่ย่าที่คอยคุ้มครองลูกหลาน ผีบ้านผีเรือนที่ดูแลเคหสาร และผีเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาอาณาเขต ในโลกที่เต็มไปด้วยวิญญาณเช่นนี้ การมีผีไว้ในครอบครองเพื่อเป็นผู้พิทักษ์และผู้อุปถัมภ์จึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดแต่อย่างใด และนี่คือจุดกำเนิดของความเชื่อเรื่องผีเลี้ยงอันซับซ้อนและลึกซึ้ง และผีกะก็คือหนึ่งในผีเลี้ยงที่เป็นที่รู้จักและน่าพรั่นพรึงที่สุด หากจะถามว่าผีกะคืออะไร คำตอบนั้นมิได้เรียบง่าย ผีกะไม่ใช่สัมภเวสีเร่ร่อน ไม่ใช่ปีศาจที่มุ่งร้ายต่อทุกคน แต่คือวิญญาณผู้พิทักษ์ที่ผูกพันอยู่กับวงตระกูลของผู้เลี้ยง เป็นดั่งดาบสองคมที่มอบทั้งคุณและโทษ เป็นเงาที่ซื่อสัตย์แต่ก็หิวโหยอย่างไม่สิ้นสุด แล้ววิญญาณตนนี้ถือกำเนิดขึ้นมาจากที่ใด ตำนานได้เล่าขานถึงรากเหง้าของผีกะไว้หลายเรื่องราว แต่ละเรื่องล้วนสะท้อนถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างโลกมนุษย์และโลกแห่งวิญญาณ ตำนานบทแรกเล่าถึงน้ำตาแห่งหญิงม่าย กล่าวกันว่าในหมู่บ้านอันห่างไกล มีหญิงม่ายผู้หนึ่งใช้ชีวิตอย่างเดียวดาย นางสูญเสียสามีอันเป็นที่รักไปในสงคราม เหลือเพียงตัวคนเดียวในบ้านที่ว่างเปล่า ทุกค่ำคืนนางจะร่ำไห้คร่ำครวญถึงสามี และสวดอ้อนวอนต่อผีปู่ย่าและเทพรักษ์ ขอให้มีผู้ใดสักคนหรือสิ่งใดสักอย่างมาอยู่เป็นเพื่อนและช่วยปกป้องคุ้มครองนางจากภยันตราย ด้วยแรงอธิษฐานอันแรงกล้าและหัวใจที่บริสุทธิ์ของนาง ในที่สุด วิญญาณดวงหนึ่ง อาจจะเป็นดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ยังคงห่วงใย หรืออาจจะเป็นรุกขเทวดาที่สถิตอยู่ณต้นไม้ใหญ่ใกล้บ้าน ได้เกิดความสงสารและเมตตา จึงได้แบ่งภาคของตนเข้ามาสถิตอยู่กับนางในฐานะผีเลี้ยง คอยปกป้องคุ้มครอง และดลบันดาลให้นางมีเสน่ห์เมตตามหานิยมทำมาค้าขึ้น และเมื่อหญิงม่ายผู้นั้นสิ้นอายุขัยลง วิญญาณตนนั้นก็ไม่ได้จากไปไหน แต่ได้ผูกพันกับสายเลือดของนาง และสืบทอดต่อไปยังลูกหลานผู้เป็นทายาทฝ่ายหญิง กลายเป็นผีกะแม่ม่ายที่สืบทอดจากแม่สู่ลูกสาว จากยายสู่หลานสาวตลอดไป ตำนานบทที่2กล่าวถึงอาคมที่ผิดพลาด อีกเรื่องเล่าหนึ่งมีความน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า กล่าวถึงผู้บำเพ็ญตนเรียนวิชาไสยเวทมนต์ดำที่ต้องการจะสร้างของขลังหรือภูตพรายไว้ใช้งาน แต่ในระหว่างการประกอบพิธีกรรมที่ซับซ้อนและอันตรายนั้น ได้เกิดความผิดพลาดขึ้น อาคมที่แก่กล้าเกินกว่าจะควบคุมได้ เกิดการตีกลับหรือแตกซ่าน แทนที่จะได้ภูตรับใช้ที่อยู่ใต้อานัตกลับกลายเป็นการสร้างวิญญาณดวงใหม่ที่ทรงอิทธิฤทธิ์แต่ไม่สมประกอบขึ้น วิญญาณตนนี้มีความหิวโหยและต้องการที่พึ่งพิง จึงได้เข้าสิงสู่และผูกพันตนเองเข้ากับสายเลือดของผู้สร้างมันขึ้นมา กลายเป็นผีเลี้ยงที่ต้องคอยเซ่นสรวงบูชา และจะติดตามเกาะกินวงตระกูลนั้นไปจนกว่าจะสิ้นสุด และตำนานบทที่ 3 กล่าวถึงคำสาปแห่งราชวงศ์ที่ล่มสลาย ในยุคแห่งสงครามโบราณ เมื่อเมืองหนึ่งถูกตีแตกพ่าย กษัตริย์และราชวงศ์ถูกสังหารสิ้น แต่ด้วยความรักและความห่วงใยในสายเลือดที่อาจยังหลงเหลือรอดอยู่ เจ้าหญิงหรือพระมเหสีองค์สุดท้าย อาจได้ส่งตั้งสัตย์อธิษฐานก่อนสิ้นพระชน ขอให้ดวงวิญญาณของพระนางจงติดตามไปเพื่อปกป้องคุ้มครองลูกหลาน แต่ด้วยจิตสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นต่อศัตรู และความหิวโหยในสมรภูมิ ดวงวิญญาณนั้นจึงกลายสภาพเป็นผีกะ ที่มีทั้งพลังในการคุ้มครอง และพลังในการทำร้ายผู้อื่นไปพร้อมกัน ไม่ว่าต้นกำเนิดจะเป็นเช่นไร สิ่งหนึ่งที่ทุกตำนานกล่าวตรงกันคือ ผีกะจะถูกสืบทอดผ่านสายเลือดฝ่ายหญิงเท่านั้น มันคือมรดกที่มองไม่เห็นที่แม่จะมอบให้แก่ลูกสาวคนโปรด หรือส่งต่อโดยอัตโนมัติเมื่อผู้เลี้ยงคนเดิมเสียชีวิตลง หญิงสาวผู้ได้รับมรดกนี้จะไม่สามารถปฏิเสธได้เลย พันธสัญญาได้ถูกทำขึ้นแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษ แล้วพรสวรรค์ที่ผีกะมอบให้คืออะไร หญิงสาวผู้เลี้ยงผีกะจะมีความงามที่โดดเด่นกว่าหญิงใดในหมู่บ้าน ผิวพรรณของนางจะผุดผ่องมีน้ำมีนวล ดวงตาเป็นประกายเย้ายวน และมีเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างน่าประหลาด ผู้ชายที่ได้พบเห็นต่างก็พากันหลงไหล หากนางประกอบอาชีพค้าขาย ก็จะเจรจาค้าคล่อง ทำมาค้าขึ้น มีเงินทองไหลมาเทมา หากนางเป็นศิลปินนักแสดง เช่น ช่างฟ้อน ก็จะร่ายรำได้อ่อนช้อยงดงามเป็นที่ต้องตาใจของผู้คน กล่าวได้ว่า ผีกะคือผู้ที่นำพาความสำเร็จและความโดดเด่นมาสู่ผู้เลี้ยงของมัน แต่พรสวรรค์ทั้งหมดย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย ผีกะนั้นต้องการเครื่องเซ่นเป็นการตอบแทน ในระยะแรกเริ่มอาจจะเป็นเพียงดอกไม้ของหอม หรือไข่ดิบที่นำมาเซ่นไหว้ในวันโกนวันพระ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความหิวโหยของมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันจะเริ่มเรียกร้องของสดของคาว เลือกไก่สดๆ เนื้อควายดิบๆ คือสิ่งที่มันปรารถนา ผู้เลี้ยงจะต้องจัดหามาเซ่นสรวงบูชามิให้ขาด และหากวันใดที่ผู้เลี้ยงหลงลืม หรือไม่สามารถหาของสดของคาวมาเซ่นให้มันได้ทันเวลา ค่ำคืนนั้นเองที่เสือร้ายในใจของมันจะตื่นขึ้น ความหิวโหยอย่างรุนแรงจะบีบคั้นให้ผีกะต้องออกจากร่างไปแสวงหาอาหารด้วยตนเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความน่าสะพรึงกลัว ที่จะทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องตกอยู่ในความหวาดผวา กำเนิดแห่งเงาได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว และบัดนี้เงาตนนั้นกำลังจะออกล่า ค่ำคืนที่ดาวเต็มฟ้า อาจเป็นค่ำคืนที่งดงามสำหรับใครหลายคน แต่สำหรับหญิงสาวบางคนในดินแดนล้านนาแล้วนั้น แสงดาวกลับขับเน้นให้เงาที่ทาบทับชีวิตของเธอยิ่งมืดมิดและชัดเจนขึ้น เงาที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สัมผัสได้ด้วยหัวใจที่สั่นไหว เงาของผีกะ เรื่องราวในตอนนี้จะไม่ได้กล่าวถึงตำนานอันไกลโพ้น แต่จะนำพาท่านเข้ามาสู่ชีวิตที่เป็นจริง ชีวิตของแม่เลี้ยง หรือหญิงสาวผู้ได้รับมรดกอันน่าพรั่นพรึงนี้มาโดยไม่ทันตั้งตัว ชีวิตที่ต้องอยู่กับพันธนาการที่มองไม่เห็น จินตนาการถึงเด็กสาววัยแรกรุ่น นางหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา เธออาจมีชื่อว่าคำล่าหรือบัวผัน เธอเติบโตขึ้นมาเหมือนเด็กสาวทั่วไป ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนา ทอผ้า และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ความเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์และน่าหวาดหวั่นในคราวเดียวกัน ผิวพรรณที่เคยหยาบกร้านจากแดดลม กลับผุดผ่องเป็นยองใหญ่ขึ้นอย่างน่าประหลาด ดวงตาของเธอดูมีประกายวาววับ ชวนให้ผู้ที่ได้สบตาต้องใจสั่น หนุ่มๆในหมู่บ้านที่เคยเห็นเธอเป็นเพียงเพื่อนเล่น ต่างพากันมาด้มด้มมองมองๆส่งสายตาหวานให้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เมื่อเธอไปช่วยแม่ขายของที่ตลาด คำพูดของเธอกลับมีเสน่ห์ดึงดูดใจลูกค้าให้เข้ามาอุดหนุนจนขายดิบขายดี นี่คือพรสวรรค์ที่ผีกะเริ่มมอบให้แก่เจ้านายคนใหม่ของมัน ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเกิดขึ้นหลังจากที่แม่หรือยายของเธอเพิ่งจะเสียชีวิตไป หรืออาจเกิดขึ้นในคืนที่เธอฝันเห็นหญิงสูงศักดิ์ในชุดโบราณนำเอาตลับไม้เล็กๆ หรือก้อนขี้ผึ้งสีดำมามอบให้ พร้อมกับบอกว่า ถึงเวลาของลูกแล้วที่จะต้องดูแลรักษาสมบัตินี้ต่อไป เมื่อตื่นขึ้นมา เธอก็จะพบว่าชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ในช่วงแรกชีวิตของเธอก็ดูเหมือนจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความงามและเสน่ห์ที่ได้รับมาทำให้เธอเป็นที่หมายปองของผู้คน ฐานะทางบ้านอาจจะดีขึ้นจากการค้าขายที่รุ่งเรือง แต่แล้วเธอก็จะเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่แผ่วเบาในยามค่ำคืน เสียงที่ไม่ได้มาจากที่ใด แต่ดังขึ้นในความคิดของเธอเอง เสียงที่เรียกร้องหาอาหาร เธออาจจะเริ่มจากการนำไข่ไก่ดิบไปวางไว้ที่มุมห้องนอนในคืนวันโกน เมื่อตื่นเช้าขึ้นมาก็จะพบว่าไข่ไก่ฟองนั้นมีรอยเจาะเล็กๆ และของเหลวข้างในได้หายไปจนหมดสิ้น นี่คือการเซ่นสรวงครั้งแรก แต่เสียงกระซิบนั้นก็จะดังขึ้นอีก มันต้องการมากกว่านั้น คืนต่อมา เธออาจจะต้องแอบเข้าไปในเล้าไก่ จับไก่เป็นๆมาเชือดคอ แล้วนำเลือดสดๆใส่ถ้วยไปเซ่นไหว้ในห้องนอนที่ปิดมิดชิด กลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้ง และความรู้สึกผิดบาปเริ่มกัดกินหัวใจของเธอ แต่เธอก็ไม่มีทางเลือก เพราะเธอรู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากเธอไม่ทำตาม เธอเคยได้ยินเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ เรื่องของการออกไปกิน การออกไปกินหรือไปกินในภาษาเหนือ คือภาวะที่ผีกะมีความหิวโหยอย่างรุนแรงจนทนไม่ไหว มันจะออกจากร่างของผู้เลี้ยงในยามค่ำคืน และสิงสู่ร่างของสัตว์เล็กๆ เช่น นกเขาแมว ค้างคาว หรือแมวดำ เพื่อออกไปหาอาหารกินตามบ้านของชาวบ้านคนอื่นๆ เหยื่อของมันในระยะแรกมักจะเป็นสัตว์เลี้ยง เช่น ลูกเป็ด ลูกไก่ หรือลูกหมู ชาวบ้านจะตื่นขึ้นมาพบกับซากสัตว์เลี้ยงที่ตายอย่างน่าสยดสยอง มีร่องรอยเหมือนถูกดูดเลือด หรือควักไส้ออกไปกินจนหมดสิ้น นี่คือสัญญาณแรกที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านเริ่มรับรู้ว่า ผีกะของใครบางคนกำลังหิว ความน่าสะพรึงกลัวจะทวีความรุนแรงขึ้น หากผู้เลี้ยงยังคงละเลย หรือไม่สามารถหาของสดของคาวมาเซ่นได้ทัน ผีกะที่หิวโซและเกรี้ยวกราด จะเริ่มมองหาสิ่งที่มีของสดมากกว่าสัตว์เลี้ยง นั่นคือมนุษย์ เป้าหมายของมันมักจะเป็นหญิงที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆ ซึ่งร่างกายยังอ่อนแอและมีกลิ่นคาวเลือด หรือทารกแรกเกิดที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกัน ในยามดึกสงัด ชาวบ้านอาจจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนของนกเค้าแมวที่ดังผิดปกติอยู่ไกลบ้านของหญิงแม่ลูกอ่อน หรือเห็นเงาตะคุ่มของแมวดำแวววาววับอยู่ใต้ถุนเรือน นั่นคือร่างจำแลงของผีกะที่กำลังมาเยี่ยมเยียน มันจะลอบเข้าไปในห้องนอนและกินเหยื่อด้วยวิธีที่มองไม่เห็น อาจจะเป็นการดูดเอาเลือดเนื้อหรือเครื่องในผ่านทางลมหายใจ ทำให้เหยื่อค่อยๆ ซูบซีด อ่อนเพลีย และล้มป่วยลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านจะเรียกอาการนี้ว่า คึด หรือผิดผี เหยื่อจะนอนซมอยู่บนเตียง ผิวเหลืองซีดราวกับไม่มีเลือด และจะค่อยๆ สิ้นใจไปในที่สุด สำหรับหญิงสาวผู้เลี้ยงผีกะแล้วนั้น ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ร้ายๆ ขึ้นในหมู่บ้าน หัวใจของเธอก็จะแหลกสลาย เธอรู้ดีว่าทุกสิ่งนี้เป็นเพราะเงาที่เธอเลี้ยงไว้ แต่เธอก็ไม่สามารถบอกใครได้ เธอต้องทนอยู่กับความลับและความรู้สึกผิดบาปนี้ไปตลอดชีวิต ชีวิตของเธอกลายเป็นชีวิตที่ต้องเดินอยู่บนเส้นด้าย ในตอนกลางวัน เธอคือหญิงสาวที่งดงามและเป็นที่ต้องตาต้องใจ แต่ในตอนกลางคืน เธอคือผู้ที่ต้องคอยปรนเปรอความหิวโหยของวิญญาณร้าย เธอต้องเลือกระหว่างการทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์เพื่อนำมาเซ่นไหว้ กับการปล่อยให้เพื่อนบ้านต้องตกเป็นเหยื่อ ไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหน ชีวิตของเธอก็ไม่มีวันที่จะสงบสุขได้อีกต่อไป พันธนาการนี้จะติดตามเธอไปทุกหนแห่ง แม้ว่าเธอจะแต่งงานออกเรือนไปแล้วก็ตาม สามีของเธออาจจะไม่เคยรู้เลยว่าภรรยาแสนสวยของตนมีอีกหนึ่งชีวิตซ่อนอยู่ แต่เขาก็อาจจะสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆ การที่ภรรยาชอบเก็บตัวอยู่ในห้องคนเดียวในคืนวันโกน การหายไปของไข่ไก่ในครัว หรือแม้กระทั่งการที่ภรรยาดูสวยงามมีน้ำมีนวลเป็นพิเศษในวันที่เธอเพิ่งจะเลี้ยงผีของเธอให้อิ่มหนำ และเมื่อเธอมีลูก หัวใจของเธอก็จะยิ่งเจ็บปวดมากขึ้น เพราะเธอรู้ดีว่าสักวันหนึ่ง มรดกอันน่าพรั่นพรึงนี้จะต้องถูกส่งต่อไปยังสายเลือดของเธออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชีวิตของผู้เลี้ยงผีกะจึงเป็นโศกนาฏกรรมที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความงามและเสน่ห์อันจอมปลอม เป็นชีวิตที่ต้องอยู่กับความลับ ความกลัวและความโดดเดี่ยว และเมื่อความลับนี้ไม่เป็นความลับอีกต่อไป เมื่อชาวบ้านเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว และหันคมหอกแห่งความสงสัยมาที่เธอ นั่นคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมบทต่อไปที่น่าสะเทือนใจยิ่งกว่า ในสังคมชนบทของล้านนาโบราณ ที่ซึ่งความเชื่อและสายใยของชุมชนนั้นเหนียวแน่นและทรงพลังยิ่งกว่ากฎหมายใดๆ เมื่อสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เมื่อมีสัตว์เลี้ยงล้มตายอย่างเป็นปริศนา หรือเมื่อมีคนเจ็บป่วยล้มตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ สัญชาตญาณแรกของผู้คนไม่ใช่การมองหาเชื้อโรคหรือสาเหตุทางวิทยาศาสตร์ แต่คือการมองหาผู้กระทำผู้ที่อยู่เบื้องหลังความโชคร้ายทั้งปวง และเมื่อเสียงร่ำรือถึงผีกะที่กำลังหิวโหยเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน บรรยากาศแห่งความไว้วางใจและความเป็นพี่น้องก็จะแปลเปลี่ยนเป็นความหวาดระแวงในทันที สายตาทุกคู่จะเริ่มสอดส่ายมองหากันและกัน พร้อมกับคำถามที่ดังอยู่ในใจว่า ใครคือคนเลี้ยงผี นี่คือจุดเริ่มต้นของการล่าเงา การล่าหาตัวแม่มดหรือผู้เลี้ยงผีร้ายที่จะนำไปสู่การพิพากษาโดยชุมชน อันน่าสะพรึงกลัวและน่าเศร้าสลด แล้วชาวบ้านจะรู้ได้อย่างไรว่าใครคือคนเลี้ยงผีกะ พวกเขามีวิธีการสังเกตและจับผิดที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ประการแรกคือความงามที่ผิดปกติ หญิงสาวคนใดที่มีผิวพรรณผุดผ่อง มีน้ำมีนวลหรือดูสวยงามโดดเด่นเกินกว่าหญิงสาวชาวไร่ชาวนาทั่วไป ก็จะตกเป็นเป้าสายตาแห่งความสงสัยเป็นอันดับแรก ชาวบ้านเชื่อว่าความงามนั้นไม่ได้มาจากธรรมชาติ แต่มาจากอำนาจของผีกะที่คอยเสริมเสน่ห์ให้เจ้านายของมัน ประการที่สองคือความสำเร็จที่รวดเร็วเกินไป หากหญิงคนใดทำมาค้าขึ้นอย่างรวดเร็วผิดหูผิดตา หรือเป็นที่ต้องตาต้องใจของชายหนุ่มฐานะดี ก็จะถูกตั้งข้อสงสัยว่านางอาจจะใช้ผีกะเป็นเครื่องมือช่วย ประการที่3คือพฤติกรรมที่น่าสงสัย การที่หญิงคนใดชอบเก็บตัวเงียบ ไม่สุงสิงกับใคร หรือมีพฤติกรรมแปลกๆในคืนวันโกนวันพระ ก็จะยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้แก่ข้อกล่าวหา และประการสุดท้ายซึ่งเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด คือดวงตา มีความเชื่อกันว่า หากเรานำเอาว่านผีกะ หรือว่านชนิดพิเศษมาทาที่เปลือกตา หรือนำเอากระโหลกผีตายโหงมาส่องดู จะสามารถมองเห็นเงาของผีกะที่ซ่อนอยู่ในดวงตาของผู้เลี้ยงได้ เงาที่ว่านั้นอาจมีลักษณะเป็นดวงตาสีแดงก่ำหรือมีลักษณะคล้ายลิงตัวเล็กๆ ที่เกาะอยู่บนบ่าของผู้เลี้ยง เมื่อความสงสัยได้พุ่งเป้าไปที่หญิงสาวคนใดคนหนึ่งแล้ว ชีวิตของเธอก็จะเปลี่ยนไปราวกับตกนรกทั้งเป็น เพื่อนบ้านที่เคยพูดคุยทักทายกันอย่างเป็นมิตร จะเริ่มหลบสายตาและเดินหนี เสียงซุบซิบนินทาจะดังขึ้นทุกครั้งที่เธอเดินผ่าน เด็กๆจะถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้าไปเล่นใกล้บ้านของเธอ และที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือ ไม่มีใครกล้าที่จะซื้อของจากเธอหรือครอบครัวของเธออีกต่อไป เธอและครอบครัวจะถูกขับออกจากสังคมอย่างเงียบๆแต่โหดร้าย หากเหตุการณ์ร้ายๆในหมู่บ้านยังคงเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อน ความอดทนของชาวบ้านก็จะสิ้นสุดลง และนั่นคือเวลาที่หมอผีหรืออาจารย์ผู้มีวิชาอาคมของหมู่บ้านจะต้องเข้ามามีบทบาท หมอผีจะทำพิธีเสี่ยงทายหรือไล่ผีเพื่อค้นหาตัวผู้กระทำผิด พิธีกรรมอาจมีหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การเข้าทรง การใช้ไข่ดิบเสี่ยงทาย ไปจนถึงการทำพิธีผีนางด้ง ซึ่งเป็นการใช้สากตำข้าวใส่กระด้ง แล้วให้คนถือไว้สองคน แล้วสวดคาถาเรียกวิญญาณเข้ามาสิง เชื่อกันว่ากระด้งนั้นจะเคลื่อนที่ไปเอง และจะไปหยุดที่หน้าบ้านของผู้ที่เลี้ยงผีกะ เมื่อพิธีกรรมได้ชี้ตัวผู้กระทำผิดแล้ว การพิพากษาโดยชุมชนก็จะเริ่มต้นขึ้น หญิงสาวผู้ถูกกล่าวหาจะถูกลากตัวออกมายังกลางลานหมู่บ้าน ท่ามกลางสายตาที่เกลียดชังและหวาดกลัวของชาวบ้านทุกคน เธออาจจะปฏิเสธอย่างสุดชีวิต แต่ก็จะไม่มีใครเชื่อคำพูดของเธออีกต่อไป หมอผีจะเริ่มทำพิธีขับไล่ผี ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่รุนแรงและทรมานอย่างยิ่ง หญิงสาวอาจจะถูกเฆี่ยนตีด้วยกิ่งไม้หรือหวายที่ลงอาคม ถูกกรอกน้ำมนต์หรือถูกบังคับให้กินของสกปรกที่เชื่อกันว่าผีจะรังเกียจ เพื่อบีบให้ผีสะที่สิงสู่อยู่ในร่างของนาง ทนไม่ไหวและยอมเผยตัวออกมา ในบางกรณีที่รุนแรงที่สุด หากหญิงสาวไม่ยอมรับสารภาพ หรือผีไม่ยอมออกจากร่าง การลงโทษอาจจะถึงขั้นเผาทั้งเป็น หรือจับมัดใส่แพลอยไปตามแม่น้ำ เป็นการล้างเสนียดให้แก่ชุมชน และเป็นการจบชีวิตของหญิงสาวผู้โชคร้ายอย่างน่าสลดใจ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว โทษทัณฑ์ที่คนเลี้ยงผีกะจะได้รับ คือการขับไล่ออกจากหมู่บ้าน เธอและครอบครัวจะถูกบังคับให้เก็บข้าวของและอพยพออกจากหมู่บ้านไปในเวลาที่กำหนด โดยไม่มีสิทธิ์ที่จะหวนกลับมาอีกตลอดชีวิต นี่คือโทษที่อาจจะดูไม่รุนแรงถึงชีวิต แต่ในสังคมที่ผู้คนต้องพึ่งพาอาศัยกันแล้วนั้น การถูกขับไล่ออกจากชุมชนก็ไม่ต่างอะไรกับการถูกตัดสินให้ไปตายเอาดาบหน้า เรื่องราวของการล่าเงาและการพิพากษาโดยชุมชนนี้ คือด้านที่มืดมนและน่าเศร้าที่สุดของความเชื่อเรื่องผีกะ มันสะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความกลัวและอุปาทานหมู่ ที่สามารถเปลี่ยนเพื่อนบ้านให้กลายเป็นศัตรู และเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นปีศาจได้ในชั่วข้ามคืน และมันคือโศกนาฏกรรมของหญิงสาวมากมายในอดีต ที่อาจจะไม่ได้เลี้ยงผีจริงๆ แต่กลับต้องตกเป็นแพะรับบาปของความโชคร้ายที่เกิดขึ้นในชุมชน เงาที่ชาวบ้านตามล่านั้น อาจจะเป็นเพียงเงาที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเองจากความกลัวในหัวใจของตนเองก็เป็นได้ แล้วในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง เงาของผีกะยังคงมีที่ยืนอยู่หรือไม่ กาลเวลาได้หมุนผ่านไป ดินแดนล้านนาที่เคยล้อมรอบด้วยป่าเขาและม่านหมอกแห่งความเชื่อ บัดนี้ได้ถูกแทนที่ด้วยเมืองที่สว่างไสวไปด้วยแสงไฟฟ้ายามค่ำคืน ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์ได้เข้ามาอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เคยเป็นปริศนา สังคมที่เคยผูกพันกันอย่างเหนียวแน่นในระดับหมู่บ้านได้คลายตัวลง กลายเป็นสังคมเมืองที่ผู้คนต่างคนต่างอยู่มากขึ้น แล้วผีกะล่ะ วิญญาณผู้ซื่อสัตย์แต่หิวโหยตนนั้นได้เลือนหายไปพร้อมกับกาลเวลาแล้วหรือไม่ หรือว่ามันยังคงซ่อนเงาของตนอยู่ณที่ใดที่หนึ่งในโลกยุคใหม่แห่งนี้ คำตอบนั้นซับซ้อนและน่าขบคิดยิ่งนัก อาจกล่าวได้ว่า ผีกะในรูปแบบดั้งเดิมที่เคยสร้างความหวาดผวาให้แก่ชุมชนในอดีตนั้น ได้ลดน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัด การล่าแม่มด หรือการขับไล่คนเลี้ยงผีออกจากหมู่บ้านอย่างเป็นทางการนั้น แทบจะไม่มีให้เห็นอีกแล้ว แต่ความเชื่อเรื่องผีกะนั้นยังไม่ได้ตายไปไหน มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปและปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง ประการแรกคือการเปลี่ยนจากความเชื่อของชุมชน สู่เรื่องเล่าส่วนบุคคล ในอดีต ผีกะคือปัญหาของส่วนรวมที่ทั้งหมู่บ้านต้องร่วมกันแก้ไข แต่ในปัจจุบันมันได้กลายเป็นเรื่องราวส่วนตัวของแต่ละครอบครัว หรือแต่ละบุคคลที่ยังคงสืบทอดความเชื่อนี้อยู่ หญิงสาวที่เชื่อว่าตนเองมีผีกะสืบทอดมาในสายเลือด อาจจะไม่ได้ถูกชุมชนขับไล่ แต่ก็ยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่กับพันธนาการที่มองไม่เห็นนี้ต่อไป เธออาจจะยังคงต้องแอบเซ่นไหว้ผีของเธอด้วยของสดของคาวอย่างลับๆ ในห้องพักของคอนโดมิเนียมใจกลางเมือง หรืออาจจะต้องเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดในต่างจังหวัด เพื่อทำพิธีเลี้ยงผีตามวาระสำคัญสำคัญ ความทุกข์ของพวกเธอในยุคใหม่ อาจไม่ใช่ความกลัวที่จะถูกพิพากษาโดยชุมชน แต่คือความทุกข์จากความแปลกแยกและความไม่เข้าใจ เธอจะอธิบายให้เพื่อนร่วมงาน หรือคนรักที่เติบโตมาในสังคมสมัยใหม่ได้อย่างไร ว่าความงามหรือความสำเร็จบางส่วนของเธอนั้น มาจากพลังของวิญญาณที่มองไม่เห็น เรื่องราวของพวกเธอจึงกลายเป็นความลับที่ต้องเก็บซ่อนไว้ในใจ และกลายเป็นเรื่องเล่าลี้ลับที่ถูกนำมาแบ่งปันกันในวงสนทนาเฉพาะกลุ่ม หรือในเว็บบอร์ดเรื่องเหนือธรรมชาติบนโลกออนไลน์ ประการที่ 2 คือการแปลสภาพสู่เครื่องรางของขลังและไสยเวทเชิงพาณิชย์ ในโลกที่ทุกอย่างสามารถตีค่าเป็นเงินทองได้ แม้แต่วิญญาณก็ไม่ได้รับการยกเว้น ความเชื่อเรื่องผีกะได้ถูกถอดรหัส และนำมาประยุกต์ใช้ในแวดวงไสยเวทสมัยใหม่ มีการสร้างเครื่องรางที่อ้างว่ามีคุณสมบัติคล้ายกับผีกะ คือช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ช่วยให้ค้าขายร่ำรวย หรือช่วยให้เป็นที่รักใคร่ของผู้คน โดยที่ไม่ต้องรับภาระในการเลี้ยงดูที่น่าสะพรึงกลัวเหมือนในอดีต กระดอหรือโหงพรายในรูปของตะกรุด น้ำมันพรายหรือสีผึ้งได้กลายเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ที่ต้องการทางลัดไปสู่ความสำเร็จ ในแง่หนึ่ง นี่คือการลดทอนความน่ากลัวของตำนานดั้งเดิมลง แต่ในอีกแง่หนึ่ง มันก็สะท้อนให้เห็นว่า ความปรารถนาของมนุษย์ที่อยากจะมีความงาม มีเสน่ห์และมีความมั่งคั่งนั้น ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย ไม่ว่าในยุคสมัยใด ประการที่ 3 คือการเกิดใหม่ในโลกของสื่อบันเทิง ผีกะได้กลายเป็นหนึ่งในตัวละครผีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอุตสาหกรรมบันเทิงของไทย ทั้งในภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์ และนวนิยายสยองขวัญ เรื่องราวของมันถูกนำมาเล่าซ้ำและตีความหมายใหม่ในหลายรูปแบบ บางเรื่องก็เน้นความสยดสยองของการออกไปกิน บางเรื่องก็เน้นความดราม่าโศกนาฏกรรมของหญิงสาวผู้เลี้ยงผี และบางเรื่องก็ปรับเปลี่ยนให้ผีกะมีความซับซ้อนและน่าเห็นใจมากขึ้น สื่อบันเทิงเหล่านี้ได้ทำหน้าที่เป็นผู้สืบทอดตำนานในยุคใหม่ ให้คนรุ่นหลังที่ไม่เคยได้ยินเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ ได้รู้จักกับผีกะ และซึมซับความเชื่อนี้ไปโดยไม่รู้ตัว แม้ว่าพวกเขาจะดูมันเพื่อความบันเทิง แต่ภาพจำของผีกะก็ได้ถูกปลูกฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของสังคมไทยร่วมสมัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะมองเรื่องราวของผีกะในเชิงวิเคราะห์ได้อย่างไร หากเราถอดม่านแห่งความสยองขวัญออกไป เรื่องราวของผีกะก็คือกระจกที่สะท้อนภาพสังคมและจิตใจของมนุษย์ได้อย่างน่าสนใจ ในทางสังคมวิทยา ผีกะคือกลไกควบคุมทางสังคมในอดีต มันคือเครื่องมือที่ชุมชนใช้ในการอธิบายสิ่งชั่วร้ายที่เกิดขึ้น และเป็นเครื่องมือในการกำจัดคนนอก หรือผู้ที่มีพฤติกรรมแตกต่างไปจากคนส่วนใหญ่ออกจากสังคม ในทางจิตวิทยา ผีกะคือภาพสะท้อนของความปรารถนาและความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจมนุษย์ ความปรารถนาที่จะสวยงาม ที่จะประสบความสำเร็จ และที่จะเหนือกว่าผู้อื่น และในขณะเดียวกันก็คือความกลัวที่จะถูกเกลียดชัง ที่จะถูกโดดเดี่ยว และที่จะต้องจ่ายราคาให้กับความสำเร็จนั้น เรื่องราวของผีกะจึงยังไม่จบสิ้น ตราบใดที่มนุษย์ยังคงมีความปรารถนาและความกลัว ตราบใดที่สังคมยังคงต้องการแพะรับบาปสำหรับสิ่งชั่วร้ายที่อธิบายไม่ได้ และตราบใดที่เรายังคงหลงใหลในเรื่องราวลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เงาของผีกะก็จะยังคงเต้นระบำอยู่ในจินตนาการและวัฒนธรรมความเชื่อของเราต่อไป ไม่ว่าโลกจะสว่างไสวเพียงใดก็ตาม และนี่คือทั้งหมดของตำนานผีกะ วิญญาณซ่อนเงาแห่งล้านนา จากรากเหง้าในอดีต สู่เสียงสะท้อนในปัจจุบัน แล้วในใจของท่านล่ะ มีเสือตนใดที่ท่านเลี้ยงไว้หรือไม่ สวัสดีครับ